ป้า โลครับป้า
ว่าไงมาละ
คือผมเลยจะฟ้องผมโดนแก๊ง OVER ตบมาเมื่อกี้
ตบที่ไหน
ที่ training
OVER ไหนก่อน
OVER กับกาเซียที่64 บิต
โอ้จบเลยอย่างงี้ไม่รู้จักงั้นเจี๊ยบที่หลังบอกเขาบอกไว้ว่า OVER ที่ผมรู้จักคือ Dum OVER
เติมดีไหมเหรอ
ก็คุ้มอยู่นะ
เพราะพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยเกี่ยวกับที่ต้องใช้พรีเมียมอ่ะ
เอาดึงคราฟของดึงของจากตู้
พี่ต้องใช้ตีของ
ก๊อตคราฟหมด
ฮัลโหลพี่ท็อปกูโดนขบวนเสด็จ GTB เฮียอะไรเต็มไปหมดเลยนะโอ้โห
พี่เพิ่งหลุด
ถ้าพี่ไม่รู้อยากเติมไปทำอะไรผมอยากได้กล่องเงิน5อันในนั้นมันเท่ดีแค่นั้นแหละถ้าพี่อยากเติมก็เอากล่องเงินให้ผมถ้าพี่ไม่เติมก็ไม่เป็นไร
จะดูก่อน คนภาคกีวอลของเลโทเขา stream ภาคแล้วก็ภาคให้เซิร์ฟจริงอยู่ด้วยเหมือนกันนะในเพจของ ROC งั้นผมว่าเขาน่าจะไม่จับแล้วปะงั้นอะ
รอบนี้มันก็จะคุ้มอยู่นะที่มันได้ทรัพยากร พวกแบบเหล็กทองไม้ได้น้อยหน่อยแต่ไม้ได้เหล็ก copper อะไรเงี้ย
ซ่อมไฟมีนัวนะไอซิกมันเอาตี้ homeless มันไป10 กว่าคนอะ
อ๋อพี่ซิกมันเอา homeless ไปเหรอ
ตี homeless อะตี homeless ไม่มีชุดแก๊ง
เฮ้ยไฟมาแล้วปะ
10 กว่าคนอะ
มาละมาลามไปสนามล่าง
ผมอยู่ทะเลทรายอ่ะ
เจอทองตัวทอง
ไปดับเพลิงนะดับเพลิง
ดับเพลิงน่าเจอนะ homeless อะตี homeless ไอซิกอะ
พร้อมบวก
เคยเห็นผมพาก RO เปล่าเดี๋ยวพากให้ดูสักวันไว้รอเขามาจ้างก่อนนะ
พี่เปอร์ถึงยังผมถึงแล้วนะ
แต่เหมือน พ่อค้าแม่ค้าของเซิร์ฟจริงกับเซิร์ฟเถื่อนเขาจะเรากลุ่มกันปะใช่ปะ
ฮัลโหลครับ ไอคนมาจกล้อหมูนะ
อยู่พี่อยู่คือ
พี่จก
ไอโรงไฟฟ้ามีเอ็ม
ฮัลโหลแก๊งไม่มีปูนขายนะครับขอเก็บปูนไว้ก่อนตอนนี้
ขายดีจริงชิมหมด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 
โรงไฟฟ้าใช่ไหม
แต่เหมือนช่วงนี้คนเตรียมอาวุธกันเยอะนะ
ผมกำลังไปนะหลังโรงพยาบาลบ้าสุดโหด
มีคน ปูนขายไหมครับมีของตีขายไหม
พลาดเหรอ พลาดเหรอพลาดเหรอ
ผมว่าเราต้องแบบเก็บไว้ได้นะ
เฮ้ยมาซ่อมดิพี่อยู่ข้างล่างเนี่ย
เพราะว่าของมันราคาขึ้นหมดอ่ะผมว่าปูนก็ต้องเริ่มขึ้นแล้ว
ซ่อมหน่อยซ่อมหน่อยซ่อมหน่อย
ไม่กล่องเหรอ
ไม่มี
ตอนนี้เหมือนแบบว่าปูนมันถูกกว่าเพื่อนเลย
ฝากชิปเขาด้วย
จากแบบบรรดาของ
พี่ทีเอ็กโดนอยู่
ซ่อมพลาดก็โดนดิซ่อมพลาดอ่ะ
โรงไฟฟ้าไม่เคลียร์เหรอ
ชุบที่เล็กอยู่นะ
ฟ้าไม่เคลียร์เหรอ
น่าจะเคลียร์แล้วว่ามี MC สองคนที่ homeless มันไปไหนวะเนี่ย แลนด์ดำเหรอ
ไม่รู้ไม่เห็นตรงนี้
ตี homeless ไม่เจอเหรอตี homeless อ่ะ
ขับมอเตอร์ไซค์ไปเป็น4-5 คันอะ
แลนดำ
สีน้ำเงินเต็มเลยแลนดำ
มือมาพี่ดำที่เดิมแลนดำใช่ปะ
Going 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 going
ทีขอที่หน่อยพี่
เล็กฝ่ายชุบเขาด้วยเลย MC อะ
อ๋อกำลังไป
จูเนียร์วาติโก้ตายแล้ว
โก้
ความปิติ
เอ้า
แล้วนำเคลียร์แล้วเหรอ
เยอะมากอ่ะ
แต่บอกเยอะ
ล่างอ่ะเคลียร์แล้วพี่
อ๋อ ไม่ใช่แรนดัมใช่ไหม
ลองปอลองมาไป
ไม่สามารถไปช่วยเพื่อนได้แล้วว่าผมโดน R32 ไล่
ดีแล้วดาราที่ไม่โดนขบวนเสด็จ GTB แม่งแบบลืมล่ำ
เยอะแล้วไม่ต้องมาแล้วพี่
เอกเอากูเหินถึงแล้ว
เอาถึงพอดี
มาแล้ว
คนเดียว
เหลือคนเดียวแล้วพี่
เยอะมากคืออะไร
หมดแล้ว
ไอ้เฮียก็ตอนแรกกูอยู่คนเดียวก็สีน้ำเงินเขาลงมา4ไอ้เหี้ยหน้าหนึ่ง
อ้าว
มาพี่ท็อปมา
เออให้กูบอกน้อยเหรอเพราะกูอยู่คนเดียว
ผมโดนดาว TikTok ตำรวจไล่ ที่เขาล็อกมือกันเอง
เหมือนผม
เปิดมาทั้งหมด17 เซิร์ฟแล้วทำไมถึงยังดังอยู่ทั้งที่แบบเปิดแล้วปิดเปิดแล้วปิดอะไรเงี้ย
โหลนิวด้วนพูดอะไรอ่ะ
โคตรเหลือ2 ขวดไม่บอกทีวะ
ไอ้ธนมมึงเหลือกี่ขวดอ่ะ
เหลือน่าจะ4พี่
กูขอ2ดิ
อยู่นะ
แรนดำ
ไอ้ไฮน่าเขามาเติม
เฮ้ยอยากรู้จังเลยใครเอ่ยถึงฉัน
เข้าไปเยอะมาเพิ่มมานำไป
คนเดียว
หาตีลั่นวาโลวันเกมครับ
ครับ
วันเกมวันเกมวันเกม
กด5ขอร้องกด5ขอร้องให้กด5
ล่า
เล่นครับเล่น
ถามแล้ว
ทำเว็บเติมเกมตอนนี้น่าสนใจไหมเว็บเติมเกมผมเฉยๆครับ
โอ้ยไม่เป็นไรน้อง
แต่มันวันนั้นที่เข้าวาโลมันทำให้ FiveM ผม
แค่ไอเนยมึงปรับอะไรไปบ้างไปอ่อน
แล้วถ้าสมมุติว่า
ปรับแค่ไอ้56
ทำให้มันแบบ
อีก500ไหม
ทำให้มันแบบว่าไม่มีปิดเลยอ่ะ
ไอ้56
เหมือนเซิร์ฟจริงอย่างงี้มันไม่ดีกว่าเหรอ
มาเล่นเดี๋ยวว่ามันมีอาการค้างไหม
ก็คือล่าสุดที่เราเล่นกันอ่ะมันปกติที่แต่หมายถึง FiveM มันแตกก็เลยลบมันทิ้งไปก่อน
อยากดูวาโลพี่ชายได้อยู่แล้ว
ไม่เคยเป็นอะไรเลย
ดูทองเรีย350
เดี๋ยวผมชวนไอ้แบงค์ดีกว่า
นั้นนะพี่เรียบร้อย
หาเซิร์ฟเปิดใหม่
ทองโคตรแพงเลยวะ
แล้วนรกอ่ะไอ้แบงค์ก็สายแลกเหมือนกัน
คนขายแพง
อะไรแพงนะ
ขาย
350
เนี่ยที่มันโอนขายแพง
แม่งขายแบบราคาเท่าตัว
เอ็ม200ไม่ใช่เห็นคนขาย
ใช่
มึงมีทองกันเท่าไหร่วะในตู้
ชิบหายแล้ว
แต่พี่อยู่ทำกรอบมัน
ตายไหม
หมดแล้ว
ไม่ตาย ขอโทษครับ
เท่าไหร่วะในตู้
เจ็บไหมครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
มึงมีเท่าไหร่นะ
เป็นพวกแบบอาบูดาบีอะไรอย่างงี้ไหม
ของเราไปตลอด
แอนดิวอาบูดาบี
ไอ้เหี้ยดิวมีทองไอ้เหี้ยดิวมีทองเกือบเท่าแก๊งอะทองแก๊งมีอยู่ประมาณ 9,000 อะ
เอาผมเอาเสร็จแล้วจะได้หนัว
พวกดูไบอ่ะพวกแบบพวกมีทอง
โอ้โห
เหลืออะไรครับพี่กำลังเอาเงินแดงมาให้ครับ
อยากเห็นเจ็ตคมๆมันก็มีอยู่คนเดียวแหละในไทยอ่ะถ้าเจ็ตคมๆอ่ะ
ให้เอาเงินแดงมาตกแล้วตกแล้ว
อยู่จอดอยู่ที่เดี๋ยวจอดที่แดนเหลืองนะไอเด็กอะ
ลุงคิม
แป๊บนึงนะคนดู
ไฟตัวให้การรับหน่อยนะ
เอาได้
ตอนนี้เลย
ยากเลยงานยากเลย
เอาลุงไม่มีเหรอ
ส่งหน้ามาส่งหน้ามา
ไม่มีไฟล์ตัวก็ต้องทักหาเวสติน
ฮัลโหลสั่งไก่ทอดไหมครับใครสั่งไก่ทอดไหมครับฮัลโหลสั่งไก่ทอดหรือเปล่าครับอ๋อพิซซ่าเดี๋ยวผมดูให้นะครับเป็นเบอร์เกอร์กับน้ำโค้กได้ไหมสักครู่นะครับเฮ้ยพิซซ่ามีพอดีเลยครับเอาไหมพิซซ่าถาดละ1,000ครับ1,000
ทำร้านเติมเกมเองป้าเครดิตพี่น่าจะดี ทำร้านเติมเกมแล้วมันได้อะไรอ่ะหมายถึงว่ามันได้กำไรยังไงอยากรู้
ป้า
ไปอยู่ฟังก่อน
โลครับป้า
ว่าไงมาละ
คือผมเลยจะฟ้องผมโดนแก๊ง OVER ตบมาเมื่อกี้
ตบที่ไหน
ที่ training
OVER ไหนก่อน
เหลือ6 ขวดแต่เอาไปก่อน
กับกาเซียที่64 บิต
โอ้จบเลยอย่างงี้ไม่รู้จักงั้น
คือผมว่าผมต้องซ้อม
ไอ้เจี๊ยบ
เจี๊ยบไปบอกเขา
สั่งไก่ทอดเปล่า
เจี๊ยบที่หลังบอกไปบอกเขา บอกไว้ว่า OVER ที่ผมรู้จักคือ Dum OVER คนอื่นผมไม่รู้จักแค่นั้นบอกไป
แต่คือผมไม่มีโอกาสได้พูดไงเขา
ก็ถ้ามีโอกาสได้พูดก็พูดไปเลยถ้ามีเรื่องเดี๋ยวป๋าไปเคลียร์เลยแค่นั้นนะ
มึงสั่งไก่ทอดป่ะไอ้เจี๊ยบ
ไม่ได้สั่งครับ
อ้าวแล้วใครสั่งนี่ในถุงนี่
แน่ไม่รู้เหมือนกันป้าสั่งมา
มันมีอยู่แต่แค่อยากรู้ว่า
อะไรไก่ทอด
พี่สั่ง
แปลถุงจากไหนเนี่ยแปลถุงจากไหนเนี่ยเปียกหมดแล้ว
ก็มันวาง
ไม่น่ากรอบแล้ว
ปีนปุ๊บเขาเมย์ผมเลย
อ่ะพี่เอาเลือกเอา
<laughs>
เลือกเอา
เจี๊ยบถ้าโดนอีกบอกเลยบอกว่า OVER ที่ผมรู้จักเดียวคือ Dum OVER บอกไป ถ้าโดนอะไรมาฟ้องป้าเลยเจอกัน แค่นี้
ผมโดนนวดมาดีนะผมได้ผมตีประเทศแก๊งผมได้บ้านแล้ว ผมไม่ได้แล้วอ่ะ ผมถามพี่ยูมีว่าใน แก๊งไรลักพี่ยูมีมีใครเล่นไม้เก่งๆไว้สอนผมเล่นหน่อยพี่ยูมีบอกว่าไม่น่ามีนะน้องอย่างเงี้ย ผมหมดหวังเลย ผมต้องไปตีบอทชุบปั๊มยา ตีเสร็จแล้วก็โดน OVER ตีต่อ เป็นบอทให้เขา
แก๊งมีกี่คนอ่ะแก๊งเจ๊มีกี่คน
มี25 คนครับ
พอลูกกินด้วยกันแบ่งกันกินคนละชุด
ได้เลย แต่มัน <laughs> คือนี่ผสมน้ำฝนนะคะเนี่ยมัน กินเข้าไป
เดี๋ยวขยะไปทิ้งแป๊บนึงแล้วกันเจี๊ยบมา
แต่คือไม้ป้าเป็นทุเรียนอย่างนี้มันเคาะหัวอย่างนี้ก็แรงอะดิ
มันไม่มี skin เจฟดูในนี่ดิในห้องพูดคุยอ่ะ แต่มันน่าจะอัพหลังเที่ยงคืนมั้ง เจี๊ยบ
ครับ
วูคอง เจี๊ยบปะวูคองโนหนึ่ง
มาวินลง
พ็อปเยอะจังวะ
พี่ถังขยะอยู่ไหนอะพี่ ไอ้มาวินมาดิ
พ็อปเยอะจังวะ
ลงถุงลงถุงลงกูจะไปทิ้งถังขยะแล้ว
พ็อปเยอะจังวะแบบจากไหนวะ
แม่งโคตรเฟี้ยวผมบอกให้
แบบจากไหนอะ
ลงมาลงมาไอ้เหี้ยมาวินเร็ว
เออใช่บาสรู้ไหมว่าผมอะ จะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครเอาหัวนี่มาครอบหัวกูวะ
สีสูตรกับไอ้แก๊งนึงอะ
แก๊งอะไร
แก๊งสารเลวอะ SA อะ
ชิล แต่มันก็โหดอยู่นะตอนที่ปาไปเล่นด้วย
ผม <laughs> โดนเขาตบที่ซ่อมแล้วเขาไม่
โอ้เจี๊ยบแล้วทำแก๊งคือแบบพูดมาเห็นโดนตบอย่างเดียวเลย
ไม่ก็ผมไม่ค่อยเก่งไง
หัดดิหัด
ผมกำลังฝึกเลยผมถามแบบคนเก่งๆแล้วพี่ยูมิยังบอกเลยว่าไม่น่ามีใครเก่งแล้ว
มาถึงแก๊งไหน
โดนแทงตาย
ใครล่ะ
ตามหาคนนี้
กูไปเปิดกล่องสุ่มแป๊บ
นามสกุลเดียวกับเราคิดแคทให้เขาสอน
ได้เลย
บอกว่าเป็นลูกป้าป๊าดำ
คือผม
คิดแคท OVER เดี๋ยวเจอแน่นอนคิดแคท OVER
ได้เลยคือปกติมันที่นู่นมันจะมีเสือเขาเรียกว่าซ่อมท่อใช่ไหม
ใช่ไหมน้อง
เวลาซ่อมเสือเขาจะชุบกันใช่ไหมแบบว่าแบบไม่ใคร
ทำไม
คือเอ
เขาไม่เองไปตายหลังกำแพงใช่ไหม
คือถ้าพูดตรง
อย่าลืมนะอย่าลืมที่บอก OVER นะ บอก OVER เดี๋ยวที่ผมรู้จักคือดำ OVER บอกไปกินนะอย่าลืมนะ
ประเด็นเลยคือ
ถ้าโดนอะไรบอก
เขาว่าไกลมากผมนึกว่า
เอางี้เจี๊ยบ
ไกลแบบไกลจริงๆสำหรับ
สุ่มไหมกล่องเนี้ย
โอ้โหไอ้กล่อง
ไอ้เหี้ยแต่พอปีนไปปุ๊บเขาขี้ขวาปุ๊บตัวเขาวับมาอยู่ข้างหน้าผมนะ
เจี๊ยบสุ่มไหม
มันมีอะไรข้างในครับ
พี่ก๊อต
มันมี อะไรหรอ
ผมอยู่ใน
ขี้ฟ้องจัดเอ้า